โอ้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 
ใช่ถึงตรงนี้ไม่ต้องเกินเก่งมากเฌอแตมไม่ต้องอ้วนขนาดนั้นก็ได้ letter O ของเฌอแตมแม่จะเป็นลมนะ อันนี้คืออะไรคะบอกพี่ๆ
แมนแมนแมน
แมนแมนแมนอ่ะ man letter อะไร
พ่อเป็นแมน
ถูก
และ
แม่เป็นหมู
แม่เรียกเราจะเป็นลม
แม่จะเป็นลม
ได้ M B
ถูกต้อง letter M เก่งมาก ทีนี้ เขียน letter M อย่าให้เกินบรรทัดนะคะเขียนสวยๆ
กินเยอะจังอะลูก
หมด
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก ไม่ต้องหยุดนะลูกM ต่อไป lower case ตัวเล็ก
เราไม่เคตัวนี้ไอก็ดีก็ดี
โอเค เอากล่องกินนมอีก
จะกินนมหมดก่อนหรือการบ้านเสร็จก่อน
นั่นสิ นั่นสิ มา letter O เฌอแตม letter O ตัวนี้แม่ขอแก้นิดนึงนะที่รักเขียนเป็นกระมังเลยอะ O อะไรเนี่ย
กระมัง
โอ้
เอา O เล็ก
เขียนตัวโอเป็นโอ่งไป
ใช่
อุ้ย
อุ้ย ต่อไป นี่คนนี้คือใครคะพี่คนนี้เป็นอะไร
Nurse
Nurse letter อะไร Nurse letter อะไร M N O letter
M
ฮะ M อ่ะดูนี่นะ M N O letter M N หรือ O ฮะ
N N O
M หรือ N หรือ O
N N O
N หรือ O อ่ะ N หรือ O
อะไรอะ
N ถูกต้องเขียนเลยค่ะ เขียน letter N
แต่นะโอเคชีชอบ
ผิดใช่ปะ มันต้องเริ่มจากข้างล่างขึ้นไปเอาเขียนจากข้างล่างขึ้นไป
ลา
ขึ้นอ่ะลง
ขึ้นไป ลง
ขึ้น ถูกต้องอ่ะต่อไป N ตัวเล็กค่ะตรงนี้ วิเฌอแตมเดี๋ยวเดี๋ยว แม่บอกว่าอย่าเกินเส้นลูกอย่าเกินเส้นอ่ะถึงเส้นตรงนี้ห้ามเกินนะเอาลงมา มาเดี๋ยวแม่เหลาดินสอให้ก่อน มันคือเดี๋ยว
ลาที่ชอบ
จ้าจ้าจ้า ยุชิชิ
ไม่ใช่เราเองอ่ะ
ได้
แต่ฉันอยากเปิด
อันนี้นะคะที่อันนี้แม่เคยบอกนะว่าดินสออันนี้มันสำหรับเด็กเล็กนะคะจะเป็นดินสอของคุมงจากญี่ปุ่นนะนี่แม่ซื้อจากญี่ปุ่นนะคะ นี่ จะเป็นอ้วนๆแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมตัวดินสอเขาก็คือจะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย จะเหมาะกับมือเด็กๆมือเล็กๆอย่างเงี้ยจะจับได้ถนัดมันจะเป็นทรงสำหรับเด็กเล็กนะเขาจะมีกบดินสอของคุมงด้วยมาด้วยกันไหนให้พี่ๆดูหน่อย นี่นะคะก็จะเป็นกบของคุมง
ไหน จะ
ซึ่งกบอันเนี้ย
หา เขียน
จะเหลาได้ทั้งสำหรับดินสอธรรมดาและดินสออันนี้นะที่เป็นของคุโมงเองนะคะ
ไม่แค่ ลากเข้าไปลากเข้าไป
แล้วก็ ในเขาก็จะมีอันนี้อีกนะ
ลากเข้าไป ลากเข้าไป
อันนี้เป็นปลอกที่สวมดินสอสำหรับเวลาเราใช้เจ้าดินสอเนี้ยจนมัน้สั้นแล้วนะคะ
โอ ย
มาสวมปลอกเข้าไปจะได้ใช้ต่อได้นะ
อยากกินน้ำอีก
อันนี้ก็เป็นของ
น้ำหายไปไหน
คุมงหมดเลยนะ คือเห็นมีคุณแม่นะคะ กับน้องๆมาถามในเพจกับถามที่ถามมาที่แม่เยอะว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะ คือตอนนี้แม่เอามีเข้ามาขายที่เพจแม่ปูเป้ช็อปด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้เลยนะ เหมาะสำหรับเด็กจริงๆค่ะทำให้การเขียนอะไรมันง่ายขึ้น สำหรับเด็กเล็กๆนะคะ จริงๆแม่เองก็ใช้แหละ เพราะว่าแม่ก็ใช้กับเฌอแตมจับถนัดเราก็เขียนดีด้วยอ่ะ มา นี่ตัวอะไรคะ
มังกี้มังกี้มังมังกี้มังกี้มัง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 
อ่ะ monkey แล้วเจออะไรคะ มันเกินเส้นอ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไร
ได้แต่ตัวต่อไปต้องสวยกว่านี้นะ เล็กๆโอเค เดี๋ยวแม่ไปสอนเฌอแตมทำการบ้านต่อก่อนนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้กับน้องเฌอแตม
แม่ ปูแป้ กับน้องเฌอแตม
ที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะคะอ้าวนม
นม หน่อยนะ
<laughs> ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หมดกล่องก่อนทำการบ้านเสร็จเลยทีนี้
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ